สวัสดีครับ วันนี้ Megin มานำเสนอปากกาพูดได้ ชุดนี้มีสิบสี่เล่ม ตรงนี้อยู่นะครับ มีนิทานคลาสสิกสองภาษาหกเล่ม มีหนังสือภาษาอังกฤษสี่เล่ม และหนังสือหัดอ่านภาษาไทยสามเล่ม หนังสือสนทนาภาษาจีน แถม เอ็ม พี สาม ยังไม่พอ เรายังแถมแผ่นดนตรี มูลค่า หนึ่งพัน กว่าบาทด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Talking Pen ค่ะ
สวัสดีครับ อ้าว ทุกคนดู นี่หนูน้อยหมวกแดง กับอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น สี เริ่มจากนิทานก่อนเลยนะครับ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กผู้หญิงตัวน้อยคนหนึ่ง อาศัยอยู่กับแม่ในกระท่อมชายป่าใหญ่
Little Red Riding Hood. Once upon a time, there was a little girl who lived with her mummy in a cottage on the edge of a big forest. Whenever
ภาษาอังกฤษเล่มแรกของหนูเล่มหนึ่ง
มันมีทั้งหมดกี่เล่มครับ
สี่เล่มครับ โอ้โห
ไหนลองกดดูสิ
Carrot.
อ๋อ
Cake.
ป่าไปดูข้างในต่อดูข้างในต่อ
Salad. A. B. C.
เอาแล้วไงต่อครับ ไปเลยดาราต่อไปเลย มันเป็นเพจได้อ่ะเปิดหน้าต่อไปดูซิมีอะไรอีก
ห้องนอน
อืม
Bed.
แบบแบบฝึกอ่านภาษาไทยเล่มหนึ่ง
แบบ
ฝึกประสมสระ
แบบฝึกอ่านภาษาไทยเล่มหนึ่ง
ว้าว
พยัญชนะ สี่สิบสี่ ตัว กอไก่ กอไก่ สระ สามสิบสอง เสียง
ไปเลย
อะ อา อิ อี
โอเค
อือ
ต่อไปเลยครับ
อือ สระอะ กะ อ่านกะ อ่านว่า กออะกะ คะ อ่านว่า คออะคะ
คะ อ่านว่าคออะคะ
สนทนาภาษาจีนกลางในครอบครัวเพื่อสร้างเด็กสองภาษา ชุดกิจวัตรประจำวันของหนูน้อย
卧室。
โว่ชื่อ
ห้องนอน
ห้องนอน
电风扇。
เตียงฟังชัน
电风扇。
พัดลม
พัดลม
如果你上学迟到的话，老师会不喜欢你哦。
เวลาเรียนแล้วก็เครียดเรามาสนุกกับของแถมดีกว่า ตรงนี้นะตรงนี้
โอ้โห นี่มันนักกีตาร์นี่นา
มิกินขอไปเล่นก่อนนะครับ อย่าลืมซื้อกันนะ นี่ได้ความรู้เยอะเลย แถมมีความสนุกด้วย บ๊ายบาย